สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming นะครับผมกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม มากันที่ศึกใหญ่ประจำปีอย่าง WrestleMania นะฮะ นี่ แมตช์นี้จะไม่ใช่เอามาสดบทเป็นเจมนะฮะ จะเป็นเวอร์ชั่น อ่า เป็นแมตช์อ่า Then versus Now นะครับผมนะฮะ ก็คือซีรีส์นี้นะฮะ ก็คือการเอา สองกิมมิกนะฮะ ของนักมวยปล้ำหนึ่งคนนะ มาเจอกันเองนะฮะ ในแมตช์กติกานะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผมจะเอาเป็นกติกาอะไรนะฮะ มาฮะ ก็เป็นแมตช์ที่ให้เพื่อนๆได้เปิดโหวตเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็น สองกิมมิคที่แบบว่าให้เปิดโหวตกันนะว่าอยากดูคู่ไหนกันเป็นพิเศษ และผลการปรากฏอ่าผลการโหวตนะฮะ ปรากฏว่าก็จะเป็น The Fiend ฮะ Bray Wyatt นะฮะ จะต้องเจอกันนะครับผม ออกมาก่อนฮะ สีแดงๆเพิงๆอย่างนี้นะฮะ
The following contest is scheduled for one fall. Approaching the ring from parts unknown, the Future.
แมตช์นี้ฮะกำหนด หนึ่ง ยก สิบห้า นาทีนะฮะ Iron Man Match นะฮะ นี่ครับผม The Fiend ฮะ Bray Wyatt ฮะ ออกมาก่อนเลยเป็นคนแรกฮะ กิมมิก The Fiend นะฮะ ก็หายไปตามนะฮะ หายไปหลังจากที่โดนเผาไปนะใน WrestleMania สามสิบเจ็ด นะฮะ โอ้โห The Fiend ครับ นี่ออกมาก่อนเลยจ้านะฮะ ก็เบรตอนนี้return กลับมาใน Survivor Series ปีที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีแมตช์แล้วนะ มีแมตช์ปล้ำอย่างเป็นทางการแมตช์แรกนะฮะ ไม่รู้จะเป็นเรียกว่าเป็นแมตช์ดีไหมนะ เพราะว่า Peach Black นะฮะ Mountain Dew นะสนับสนุนนะฮะ แมตช์นี้นะครับผมไม่รู้จะเรียกเป็นแมตช์หรืออาจจะเป็นแฟนตาซีแมตช์ก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ โอ้โห ต้องรอดูกันใน Royal Rumble วันเสาร์นี้นะฮะ ตามเวลาบ้านเขาบ้านเราก็วันอาทิตย์เช้านะฮะ The Fiend ครับ ออกมาก่อนเป็นคนแรกฮะ นี่มาด้วยกิมมิคหลอนๆนะฮะ เอกลักษณ์การปล้ำของ The Fiend นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของแสงสีแดงเนี่ยแหละที่มันปวดตาซะเหลือเกินนะฮะ ขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาฮะ มาในร่างของนะฮะ มาในร่างธรรมดานี่แหละนะฮะ Bray Wyatt ฮะ นี่ แต่ว่าก็ต้องทำไฟมืดนิดนึงนะฮะ นี่ครับ นี่ เปิดตัวอย่างกับ The Undertaker ก็ใช่แหละ เปิดตัว <laughs> ผมใช้ template การเปิดตัวของ The Undertaker นะฮะ
From Florida,
จากฟลอริดาฮะ Bray Wyatt นั่นเองนะครับผมนี่ ลูกชายนะฮะ ลูกชายคนโตนะฮะ ของทางด้านของนักมวยปล้ำตำนานฮะ ไอ อาร์ เอส นั่นเองนะฮะ นักมวยปล้ำจอมเก็บภาษีนะฮะ ที่มักจะชอบอยู่กับเท็ดดี้ ดิบิอาซี่นะฮะ เท็ดดี้ ดิบิอาซี่ senior นะ ถ้า junior นี่คือจะอยู่แก๊งเลกาซี่นะฮะ แก๊งเดียวกับแรนดี้ออตันในช่วงนั้นนะฮะ น้องชายของเขานี่ก็ยังไม่กลับมาปล้ำสักทีนะฮะ โบดาลัสนะฮะ ต้องรอดูฮะว่าในใน Royal Rumble นี้โบดาลัสนะ เขาจะเป็นทางด้านของ Uncle Howdy หรือเปล่า แต่เบรก็มายืนยันกับตัวเองนะว่าเขาคือ Uncle Howdy แล้วมึงแยกร่างกันได้ไงวะ <laughs> นะ เบร โอ้โห มาไม่ต้องพูดมากฮะ เบรบอกค่อยๆเดินอย่างช้าๆนะฮะอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ WWE ทู เค สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ทู เค ยี่สิบสาม นะ อ่า เรียกว่ามี มีเรียกว่าปล่อย teaser ปล่อยอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ เหมือนรู้สึกว่าจะมีในช่วงมีนาคมนะฮะ ซึ่งถามว่าผมมีแผ่นมีไอผมจะเล่นไหมก็ผมไม่ได้เล่นแน่นอนฮะ เพราะมันไม่ได้มีเครื่อง เพย์ สี่ อะไรพวกนี้นะฮะ น่าจะเล่นพวก เพย์ สี่ Xbox สามหกศูนย์ อะไรพวกนี้นะฮะ พี ซี อะไรพวกนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นคือถ้าใครอยากดูนะฮะ ทู เค ยี่สิบสาม นะ รอรับชมกันได้ที่ช่องพี่แซนนะฮะ Demon Man มวยปล้ำกันได้เลยนะฮะ อย่าลืมไปกดติดตามให้ช่องพี่เขากันด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีอีกหลายช่องนะที่เดี๋ยวน่าจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะสำหรับมวยปล้ำนะครับผม มาแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลยนะครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ก แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ
มาลุยกันดีกว่า Let's go ฮะ แมตช์นี้ฮะ อ๋อ มาถึงเบรโอ้ย จะตบเหรอ โดนตบบ้องหูไปก่อนเตือนสติซะหน่อย เฮ้ย มายืนค้างอะไรฮะ เบรโดนเหวี่ยงฮะ Iron Man แมตช์สิบห้านาทีนะครับผม มาเบรบอกมานี่ จับ จับทำอะไร มานี่ throwback มันซะเลย อุ้ย หัวปักพื้นฮะ The Fiend แล้วทิ้งน้ำหนักตัวลงไปโดย Senton Bomb ฮะ จะต่อย The Fiend ลุกมาก่อน ตบสักทีหนึ่งก่อน มานี่ The Fiend โดน Atomic Drop ฮะ แล้ว One Head Bulldog ฮะ โอ้ย combo เลย The Fiend กระตุกไปนิดหน่อยนะฮะ มา มานี่ทำอะไร ต่อยฮะ The Fiend ต่อยร่วงไปเลย โดน Bray Wyatt ฮะ ต่อยร่วงไป นี่มา เตรียมจะ chokeslam แล้วไหม มาเบรแล้วโดนกระตุกคอฮะ โอ้ย กระตุกคอกับเชือกฮะ โดย The Fiend The Fiend บอกไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฮะ ตอนเนี้ย มา มานี่ เราจะโดน uppercut อีกทีหลบมาก่อน แล้วเบรทำอะไร โดนทุบหลังฮะ The Fiend One Head Bulldog กลับเหมือนกันฮะ โดย Bray Wyatt เบรก็จะเป็นนักมวยปล้ำอารมณ์คล้ายๆ แบบว่าสาย Powerhouse นะฮะ เน้นอัดแหลก เน้นอะไรพวกนี้นะฮะ มีท่าแบบ finisher ยกๆบ้างนะฮะ Uranage ท่าแบบทางด้านของ Power Slam นี่ไง โอ้โห ไม่ใช่ <laughs> นี่มันท่าเคาน์เตอร์นะฮะ ก็จะมีพวกท่ายกอะไรที่มันไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะฮะ The Fiend นะ ท่าไม้ตายของเขาก็จะมีตั้งแต่ Sister Abigail นะฮะ Uranage แล้ว Uranage มันซะเลยนี่เบร โดนฮะ Uranage ไปแล้ว แล้วมา The Fiend โดนลากศพขึ้นมาจะทำอะไร เอ้ย ต่อยเอาหลบมาก่อน The Fiend อ้าวเอาเอางงกันอยู่ เอ้ย มันอยู่ไหนวะ โดนเตะฮะ The Fiend แล้วเบรโดนเหวี่ยงมา จับเจอ Power Slam อีกครั้งหนึ่งครับ The Fiend แล้วยังไงไม่ได้ใช้ finisher ฮะ โดนต่อยฮะตุยท้อง ตบป้องหูสักทีหนึ่งแล้ว Uranage กลับเลย Uranage ฮะ โดย Bray Wyatt พลิกศพมา จะทำอะไร ลากศพขึ้นมาก่อน แล้วยังไงจับเลย Sister Abigail ฮะ โอ้ย The Fiend อ้าว The Fiend ลุกขึ้นเฉย โอ้ยเบรเตะสักทีไม่ได้ เรา spinning kick ฮะ โอ้โห มานี่ลากศพขึ้นมาก็โดนต่อยฮะเบร The Fiend นี่จะดูผอมเพรียวกว่าทางด้านของ Bray Wyatt นะฮะ โอ้โห แล้ว Sister Abigail รอบที่สองซะเลยนี่เบรบอกแน่ มาลากศพพลิกขึ้นมาทำอะไร ขอท่าสุดท้ายฮะ Sister Abigail แล้วยังไง เบร เบรไม่จับกดฮะ เบรโดนตบไปก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่า Uncle Howdy สิงร่างอยู่หรือเปล่านะฮะ เบรตอนนี้นะเหวี่ยงมากรรมการหลบไปดิฮะ จับมา Power Slam ลงไปฮะ The Fiend โดนไป Bray Wyatt The Fiend ก็อาอากระทืบพื้นไม่พอใจนี่ไม่พอใจเหรอ มานี่เบรโดนเหวี่ยงมาจับ โอ้ย headbutt ฮะ โดยทางด้านของ The Fiend แล้ว The Fiend มาใส่เสียบเข้าล็อกเป็น Final Cut ฮะ โอ้ย โอ้ย Shatter Shatter Cutter เหรอ ใช่ไหมผมไม่มั่นใจชื่อท่านะ ต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วย นะฮะ แล้ว The Fiend โดน Sister Abigail ไปสามทีฮะ ปวดร้าวเหลือเกิน มาบิด wrist lock มาก่อนโอ้ย แล้วลากศพขึ้นมา Head Scissor Lock ฮะ โอ้ยเบรบอกใจเย็น ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนอ่ะปล่อยก็ได้ The Fiend โอ้โห ใจดีเหลือเกิน นะฮะ เบรบอกนี่ไงใจดีด้วยกำปั้นนี่ไงนี่ โอ้โห แล้วเตะสักทีหนึ่งทุบอีกทีแล้ว clothesline ฮะ นี่ไง clothesline ร่วงลงไปเลย โอ้ย knockout punch ฮะ โอ้โห เบรบอกเอ้ยต่อยมันก็แล้วทำอะไรก็แล้วนะ มันก็ยังลุกขึ้นมาได้อยู่นะ เอส ที โอ ฮะ แล้ว The Fiend ก็ลุกขึ้นมาอีก โดนตบฮะเตะไม่ได้ The Fiend clothesline กลับเลยหืม Bray Wyatt นะฮะ ตลอดการ อยู่ใน WWE นะฮะ เป็นแชมป์ WWE แชมเปี้ยนหนึ่งสมัยนะ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ในศึก Elimination Chamber นะฮะ จากการเอาชนะทางด้านของจอห์นซีนา เอ เจ Styles บารอนคอร์บิน นะฮะ Elimination Chamber นั่นแหละ สี่ห้า คนนะตอนนั้นนะ ซึ่งเบรเนี่ยแหละฮะ คือผู้เหลือรอดคนสุดท้ายนะฮะ ได้แชมป์ WWE Champion ไปก่อนที่จะไปเสียให้แรนดี้ออร์ตันใน WrestleMania นะฮะ ปีนั้น คือ รักกันดีฮะ แต่พอเรื่องแชมป์ปุ๊บนี่คือแรนดี้บอกกูก็เผาบ้านมันซะเลยนะฮะ เบร โอ้ ได้แชมป์ WWE ปี สองพันสิบเจ็ด นะ แล้วก็ได้แชมป์ Universal หนึ่งสมัยนะ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ จากการเอาชนะเซธโรลินนะฮะ ในศึก ถ้าผมจะไม่ผิดศึกชื่อศึกนะ น่าจะเป็น Super Showdown นะฮะ จัดกันที่ซาอุ นะฮะ ชนะด้วยแมตช์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ได้แชมป์ก็ได้แชมป์แบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ยังจะแบบโอ้โห นะฮะ แต่ก็แต่ก็ไปเสียให้ทางด้านของโกเบิร์กนะในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ศึกน่าจะถ้าผมจำศึกไม่ผิดน่าจะ Crown Jewel นะฮะ ปีนั้น ถ้าผิดชื่อศึกยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ คือสองคนนี้ก็คือแชมป์ทางผ่านกันทั้งคู่เลยนะ ไม่สิผมว่าอ่า The Fiend นะได้แชมป์ Universal สองสมัยนะ เพราะว่าอีกสมัยหนึ่งคือชนะบรอนสโตแมนใน SummerSlam นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละ ก่อนที่โรมันจะ return กลับมานะฮะ เป็น The Tribal Chief แล้ว Sister Abigail มันซะเลย เฮ้ย โอ้ย The Fiend มาถึงไม่ต้องพูดพร่ำฮะ นี่ลุกขึ้นมาเร็วๆฮะ อะไรนะ อะไรนะ อยากโดนอีกเหรอฮะ นี่ลุกขึ้นมา ไม่ลุกใช่ไหมลากศพขึ้นมากดเลย โอ้โห มัวแต่โม้ฮะ แล้วเบรผลักไปก่อน เตะสักทีนึงฮะ The Fiend เหวี่ยงมา จับเป็นแม็กเอ้ย neckbreaker ฮะ โอ้โห แชมป์ tag team นี้ได้อย่างละสมัยนะฮะ SmackDown Tag Team หนึ่งแล้วอุ้ย reverse ดี ดี ที ฮะ โอ้ยเคาน์เตอร์ได้ เบรเกือบโดนยูรานักกี้ไปแล้วตบป้องหูมันสักทีก่อน มาขอ chokeslam เลย chokeslam ลงไปฮะ เบรบอกมานี่ แล้วต่อยเบรโดน The Fiend side headlock อีกครั้งหนึ่ง มานี่ takedown มาฮะ hip thrust ทุ่มข้ามสะโพกมาแล้ว โอ้ย โดนต่อยฮะ เบร คือไม่มีใครยอมใครกันเลยนะในตอนนี้ฮะ wrist lock อีกครั้ง wrist lock อีกครั้งหนึ่งบิดมาบิดให้แขนหักไปเลยไหม จะ uppercut หลบมาก่อนเบร แล้วเหวี่ยงมาออย The Fiend แล้วโอ้ยโดนกระตุกเชือกฮะ ร่วงลงไปเลย The Fiend แล้วขึ้นเวทีมาก่อนฮะ เบร
One.
เบรบอกโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห กระทืบฮะ ไม่พอใจฮะ ไม่พอใจ The Fiend มา มาถึงจะ crossbody ครั้งหนึ่งเบร แล้วจับเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ฮะ กรรมการหลบไป โอ้โห ยืนขวางเหลือเกินแล้วโดนเหวี่ยงกลับเหมือนกันฮะ The Fiend แล้วจับมาจับได้ทำอะไร throwback ฮะโอ้ย หัวปักพื้นอีกครั้งหนึ่งแต่ The Fiend ก็บอกเอ้ยกูยังทนไหวนะเฮ้ย มาเสียบเข้าล็อกเป็นยูลานากี้มันซะเลยนี่ แล้วลากศพขึ้นมา Sister Abigail เราโดนโอ้ยทุ่มข้ามสะโพกอีกครั้งฮะ hip thrust มา มานี่เหวี่ยงออกไปนอกเวทีก่อน แล้วใครให้ใช้ให้ออกนี่เข้ามา โอ้ย The Fiend ไหวไหมฮะ แมตช์นี้มา เบรบอกจับ choke แล้วโดน counter ดี ดี ที เหมือนกัน โอ้โห The Fiend เฮ้ยเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์กลับไม่โกงฮะ ไม่โกงนะพูดเลยนะฮะ ลิ้นเปลี้ยไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่ มาเบรโดนต่อยฮะ อือหือ แล้วจะ crossbody อ่าเบเบยืนงงอยู่เออเอ้ยมึนมึนมึนเมื่อกี้โดนท่าอะไรวะ แล้วจับอีกครั้งหนึ่ง choke ดี ดี ที ฮะโอ้โอ้ย reverse ดี ดี ที กันอีกแล้ว โอ้ยเบรบอกโอ้ The Fiend จะ crossbody โดน power slam ฮะ โดย Bray Wyatt หกนาทีสุดท้ายฮะ แมตช์นี้ยังไม่มีใครจับขวดใครกันเลยเฮ้ย เออ ดีจังวะ มา โอ้ แมตช์ยืดเยื้อดีเหลือเกินฮะ เบรจับมาไม่ได้ว่าแล้ว ตบสักทีหนึ่งฮะ The Fiend โดนเตะฮะ และจับมานี่ โอ้โห นึกว่าจะ Sister Abigail โดนอัด turnbuckle ไปก่อนฮะ ทางด้านของเบร เบรฟื้นตัวไวเบรเตะสักทีหนึ่งแล้วโจะ โจะฮะ มา โอ้ยโดนศอก โดนศอกฮะ โอ้ย จะ chokeslam ไม่ได้แล้วเตะสักทีหนึ่งทุบอีกทีแล้ว clothesline โอ้ย ลงท้ายทอยไปเลยเบร The Fiend ก็ปวดหัวฮะ โดน crossbody กลับเลย ต่อยสักทีแมตช์กระตุก แมตช์กระตุก ตบบ้องหูซะหน่อย เตะอีกทีไม่ได้มากระตี แล้วถีบฮะ อือแล้วจะมา one head bulldog สักหน่อยฮะ เบร ลากศพพลิกขึ้นมาทำอะไร โดนเหวี่ยงฮะอ้อย ต่อยไม่ได้ไม่ได้อ่าแล้วอ่าแล้วจับเป็น vertical face suplex อุ้ย อุ้ยหน้าฟาดพื้นลงล่างเวทีเลยฮะ โอ้โห
One.
กรรมการก็นับไปฮะ นับเขาเอาตามสูตรไป The Fiend ฮะ
Two.
โอ้ยเมื่อกี้ เออเดินไปไหน เฮ้ย เดินไปไหน โอ้ยปวดหัวปวดหัวฮะ
Three.
เบรขึ้นเวทีมาก่อนแล้ว จัดทรงเข็มขัด
Four.
เอ้จัดทรงหน้ากากซะหน่อยฮะ โอ้โห เดี๋ยวหน้ากากจะหลุดฮะ เดี๋ยวรู้เลยว่าใครนะ
One.
โอ้โห แล้ว wrist lock อีกครั้งหนึ่งฮะ บิดมาทุบ
Two.
โอ้ย แมตช์นี้ต้องหาผู้ชนะให้ได้นะฮะ โอ้โห
Three.
ขนาด Iron Man match ยังจะเสมอกันอีกนี่ก็โอ้โห เกินไปนะฮะ
Four.
เตะสักทีหนึ่งฮะ มา มานี่ เบรบอกมา จับ chokeslam ลงไปซะเลยนี่ กรรมการนับห้าแล้ว เบรขึ้นเวทีมาก่อน
Six.
นี่ โอ้ย เอาให้แพ้เขาเอาไปเลยฮะ โอ้ย The Fiend บอกกูลุกขึ้นไหวเว้ย เฮ้ย จะนับเจ็ดแล้วมา แล้วโดน German suplex ฮะ โดย The Fiend สามนาทีครึ่งสุดท้ายฮะ ต่อยสักทีหนึ่งเตะไม่ได้โดนโดน spinning kick ฮะ โดย Bray Wyatt แล้ว The Fiend โอ้โห The Fiend นี่ลุกไวดีเหลือเกินฮะ wrist lock อีกครั้งหนึ่ง wrist lock บิดฮะ บิด บิดจนแขนหัก ปล่อยฮะ โอ้ย แล้วยังไง one head bulldog กลับฮะ เออ โดนทางด้านของ Jawbreaker ไปฮะตบป้องหูสักทีเตะอีกทีนึง แล้วมานี่มามานี่ทำอะไรโอ้ยอ๋อบิดบิดโอ้ยหัก หักคอกับเชือกฮะแล้วกระตุกเชือกโอ้ย เด้งร่วงไปเลยฮะ คนดูบอก you suck you suck นะฮะ นะผ้าไม่ซักมานานนะฮะ you suck เออไม่ใช่ละ เออเบก็ยืนงงอยู่ฮะ The Fiend ก็แขนพาดเชือกอยู่ฮะตอนนี้แล้วจะโอ้ยต่อยร่วงไปเลย ยืนงงนักเหรอมานี่ สามนาทีสุดท้ายฮะแมตช์นี้นะ ยังไม่มีใครยอมใครกันเลยโดนศอกอีกครั้งหนึ่งเบรไวแอดโดนศอกฮะ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนตบ ต่อยสักทีนึงอะ ต่อยแบบเบาบางดีเหลือเกินมาเบรบอกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้วนะกี้มันซะเลยนี่ ลากศพพลิกขึ้นมา Sister Abigail ต่อเลยไหม Sister Abigail ฮะโดยเบรไวแอดแล้วยังไงลากศพขึ้นมาก็ยังโดนผลักไปอีกโอ้โห แล้วเบร โดนทุบหลังแล้ว clothesline ร่วงไปโดยเดอะฟีนฮะ เกมภาคนี้ไม่มี mandible claw นะฮะ ไม่มีท่า submission นะฮะ ของเดอะฟีนนะฮะ ดังนั้นก็จะได้เห็นแค่ Sister Abigail แค่นั้นเองนะฮะทางด้านของเบรไวแอด มาลากศพขึ้นมาแล้วเดอะฟีนแล้วจับยกแบกขึ้นมาแล้วโดนเคาน์เตอร์กลับเป็น reverse ดี ดี ที ฮะหน้าปักพื้นไป ตอนนี้ไม่ได้โฟกัสว่าใครจะชนะใครนะฮะโฟกัสแค่เวลาเท่านั้นตอนนี้สองนาทีสุดท้ายฮะโอ้โห เดอะฟีนกับเบรไวแอดฮะโอ้โหคู่นี้สูสีดูดีกันเหลือเกิน นะฮะ ก็ต้องยอมรับกันตามตรงฮะว่าเกมภาคนี้นี่คือโอ้โห บทจะชนะกันง่ายก็ชนะกันง่ายเกินนะฮะบทจะแพ้ไอ้บทจะโอ้โหยืดเยื้อนี่ก็ยืดเยื้อซะแบบโอ้โห ไม่รู้จะยืดเยื้อเอาอะไรนะฮะ มาแล้วเบรไวแอดลากศพขึ้นมาจับกดมันซะเลยไอ้เดอะฟีนกดแล้วนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเฮ้ย โอ้ยบทจะไปก็ไปง่ายเกินนะฮะโอ้โหเดอะฟีนนำแล้วหนึ่งแต้ม เดอะฟีนบอกกูยังไม่ทันใส่ท่าอะไรเลยนะฮะแต่ว่าโอ้โห มายกขึ้นมาโจ๊กหนึ่งทีจับเป็นยก chokeslam ลงไปฮะเดอะฟีน ลากศพขึ้นมาก็ยังโดนโอ้โหโดนผลักไว้ได้ฮะ เบรบอกหันหลังมานี่เร็วๆ จับเป็น reverse atomic drop ฮะโอ้ย รักษาริดสีดวงซะหน่อยนะฮะ มานี่แล้ว uppercut หลบมาก่อน มานี่แล้วโดนเหวี่ยงไปเหมือนกันฮะ เบร จับจึ๊บมา Sister Big เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ The Fiend แล้วโดน crossbody กลับเลย The Fiend ฮะ พลิกศพมา ยี่สิบ วิสุดท้าย Camel Clutch มาฉันเลย Camel Clutch ฮะหักหลังหักหลัง โอ้ย อ๋อ ไม่ยอม ตกใจนึกว่า <laughs> ตบพื้นยอมแพ้นะเมื่อสักครู่นี้ แล้วตบป้องหูมาสักที มานี่จับใส่ยูรันนักกี้ครั้งหนึ่งฮะสิบวิ มาขอปิดท้ายซะหน่อย เบรบอกมา Sister Abigail ปิดท้ายมันซะเลย แล้วยังไงผลักไปก่อน โอ้โห จบเกมฮะ โอ้โห โอ้โห เป็น The Fiend ฮะที่เอาชนะ Bray Wyatt ไปได้ฮะ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ฮะ เพราะ The Fiend นี่คือเป็นร่างที่แบบ โอ้โห สู้ด้วยลำบากสุดแล้วนะฮะ โอ้โห ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ The Fiend
The Future.
Bray Wyatt นั่นเองฮะ คือผู้ชนะในแมตช์นี้นะฮะ นี่ ดีไม่เปิดแสงแดงสว่างวาบนะฮะ โอ้โห แมตช์นี้นะฮะ หัวตาตายเลยนะ โอ้โห เบร The Fiend ฮะ คือผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับผมนะ ก็รอดูกันครับว่ากิมมิกนี้จะมีกลับมาอีกหรือเปล่านะฮะ หรือจะมีแต่เป็นเวอร์ชัน Uncle Howdy นะ ต้องรอดูกันนะครับผมนะฮะ ก็ใครที่มือว่างอยู่ในตอนนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวซีรีส์ Then versus Now นะฮะ ก็จะมีเปิดโหวตกันอีกเรื่อยๆนะฮะ ก็รอติดตามกันได้ที่แถบชุมชนของช่องได้เลยนะครับผม ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอลุ้นกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะฮะ